จริงๆแล้วถ้ามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็คืออย่างแรกต้องมีความอยากก่อน คือตั้งแต่เด็กเนี่ยเกิดมาบ้านไม่ได้มีตังค์ใช่ไหมเรานี่อยากรวยไว้ก่อนเลย ตอนนั้นเคยไปเที่ยวน้ำตกที่นครนายกนะฮะพอดีเห็นรถ BMW มันขับผ่านมาแล้วแบบโอ้โหเป็นรถสีแดงเปิดประทุน เราก็เป็นภาพ image จำเอาไว้เลยว่าโอ้โหในอนาคตเนี่ยเราจะต้องแบบมีรถแบบนี้ขับนะนอกเหนือจากความอยากแล้วเนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องมีสร้างเครดิตชีวิตให้กับตัวเองด้วยนะครับในทุกๆพื้นที่ที่เราไปทำงานนะทำให้ทุกคนแบบเขา happy กับเรา เวลาเราไม่อยู่แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าแบบเหมือนแขนขาเขาขาดอะไรไป อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเหมือนกันที่เรามีความคิดแบบนี้ทำไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้ตัวว่าในระหว่างทางเราได้สร้างเพื่อนสร้างญาติมิตรอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้วันหนึ่งอยากจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยโชคดีเขาก็เอาตังค์มาให้เราในการลงทุนและอันที่3เนี่ยอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลละกันบางคนก็ ทำแบบนี้ได้ บางคนก็ทำแบบนี้ไม่ได้ มันไม่ได้มีใครเก่งไม่เก่งนะ สิ่งที่พี่พอทำแล้วถนัดเนี่ยก็คือว่าเราเป็นคนหาโอกาสใหม่ๆอยู่แล้ว เพราะเรารู้ว่าเวลาที่เราขายของใหม่ ขายของที่คนไม่รู้เนี่ยมันเป็นของที่ทำราคาได้ดีที่สุด พอเราเห็นของบางอย่างอย่างพี่พอมีนำโดรนเข้ามาจากประเทศจีน DJI ใช่ไหมทำเมื่อตอนปี 2013 เนี่ยคือเราเห็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าเทคโนโลยีนี้แหละมันจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทย มันจะมาเปลี่ยนแปลงกลุ่มลูกค้า ก็คือใช้สัญชาตญาณในการจับเลยว่าอันเนี้ยมันจะมาเหมือนที่บอกว่า AI มันจะมาผมก็จับเลยนะแต่ถามว่ามันมีพลาดบ้างไหมนะทำ10 ครั้งเนี่ยมันจะพลาดสักประมาณ 5 ครั้งมันก็โอเค
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ